ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพะรวยนะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสมา หาตัวเลขตัวเบอร์ฝากพี่ตัวน้องพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับอืมก็พอดีพอพอพอร่างทรงนะครับเพิ่นก็เคยให้เคยถูกมา ก็งวดนี้ก็อืมทีมงานก็เลยมาพอเพิ่นก็เลยว่าอยากฟังตัวเลขหรือว่าฟังความฝันจากพอร่างทรงเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดครับ อ่าพี่น้องครับตามพงพารวยมาครับว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวใดครับ
ค่
ครับ
ครับ สวัสดีคร
ะ
คุณพ่อครับ
ับ
ค่ะ มาตามหาตัวดีตัวเด็ดฝากพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วค่ะพ่อจ๋า
เออเออ
ค่ะคือว่าได้ข่าวว่าไปทำหยังก็พ่อทำหู
ทำหมู่เออผู้เหล็ก
ผู้เล็กเนาะค่ะ
ผู้ผาเหล็กเขาเนี่ยผู้เอ่อ
อืม
หลวงปู่วันนี่ละวัดหลวงปู่วันหลวงปู่วันอุตตโมนี่ละอำเภอสองดาวนี่ละ
ค่ะ ค่ะ
มองนี้มันเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่มันคือเคยขึ้นไปอยู่
ค่ะ
ก็สมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นละ
ค่ะ
เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์มีน้ำไหลตลอดผาน้ำโจก
อืม
น้ำไหลตลอดปีตลอดชาติอยู่ถึงผาน้ำโจกนี่
ค่ะ
คนในประเทศไทยเขาสิฮู้เบิดละ
อืม
แต่ว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ มีเทพยักษ์ตนหนึ่งละอยู่หันน่ะ
ค่ะ
มีบริวารของเขาอยู่ แต่ว่าเคยให้เลขนี่แม่นอีหลีแต่ว่าเลยไป
อืม
อ่านิมนต์เพิ่น นั่งสมาธิหานั่งหาเพิ่น เป่าสักเคเทวดาหาเพิ่นล่ะเขาจังบ่เห็นอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเว้าพื้นเลขหมอทำนั่นได้ตั้งแต่คุณ ได้แต่โดนนั่นละ เจ็ดแปดมือขึ้นหลังพุ่นละอันได้ได้นั่นน่ะแต่ว่ามันสิออกบ่ออกก็บ่รับประกันแต่ว่าเห็นแล้วละ
ค่ะ
เออเห็นเห็นก็ว่าเห็นเนี่ยบ่ทำบ่เห็นก็คือว่าบ่เห็นน่ะนะ
ค่ะ
ว่าตรงกับว่ากันตรงๆเลย
อืม
เอาสัจจาว่ากันโลด
ค่ะ
มันออกก็จังว่าออกบ่ออกก็แล้วไป
อืม
อย่าไปยึดมันถือมันคักปานนั้น
ค่ะพ่อเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าเออบางที่มันเข้ามันเข้าคักคือกันเด้
ค่ะ
ยามเข้าเพราะว่าข่าวสารซุมื้อมันเร็วเนาะ
ค่ะ
เออ บาดนี้ขันมันยังบ่แม่นอยู่ว่าก็สิไปอัน มีหม่องหลายหม่องอยู่ทำ
ค่ะ
ทำหลายหม่องเป็นร้อยๆหม่องพุ่นละที่เคยไปไปมา
ค่ะ ค่ะ
หม่องแม่นมันก็แม่นหม่องบ่แม่นมันก็บ่แม่น
ค่ะ
แล้วแต่เฮา มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาอีกเทื่อนึงว่า เออรักษาศีลได้ส่ำใด
ค่ะ
เออ พอเพิ่นรักษาศีลก็บ่เคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจักเทื่อดอก
ค่ะ
อัน วันมันมีก็ธรรมดาแล้วยุ่งมุ่นนี่
ค่ะ
อันนั้นคนเรากวนหลายก็ธรรมดามันก็ต้องตายแน่ล่ะ
ค่ะ
<laughs> ยุ่งมันบ่ได้ไปฆ่าสัตว์ใหญ่สัตว์หลายอิหยังดอก
ค่ะ
พวกงูพวกนกหนูพวกผียังบ่ฆ่าบ่ฆ่า
ค่ะ
ละเว้นอยู่แล้วเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ค่ะ
บ่บ่ไปหาเฮ็ดคือเก่าดิ
ค่ะ
ตั้งแต่กี้ก็โอ้ยใหญ่ขึ้นมาก็พ่อแม่สอนมาให้มันถึง
อืม
หาอยู่หากินถึกสอนย้อนแหใส่เบ็ดใส่ด่างบ่เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้
อืม
เลิกมาโดนแล้วตั้งแต่พัดเขามาอยู่วัด
ค่ะ อืม
เลิกเลยเด้
ค่ะ
อายุทำป้องก็เลิกเลิกแล้วมากลับมาอยู่น้ำ
ค่ะ
จานห้าเจ็ดแปดก็เลิกมาอยู่น้ำ มาอยู่น้ำจานต้นก็เลิกเลิกแล้วว่าขาสัตว์บ่ไปหากินว่าดอก
ค่ะ ค่ะ
บ่ไปหาอยู่หากิน
ห่วย ทำนี่คือเป็นตะไปอยู่แท้พ่อ
ไปมาหลายเลยได้ทำอยู่ในผู้เล็กมันก็มีทำหลายๆเพราะว่าเคยเคยเดินรอบแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำป้องนี่ไหมพ่อคือส่งเป็นแต่เขาท่าแท้เนาะ
ทำ ทำ ทำป้องก็เคยให้แม่น
อืม
สมัยนั้นก็ ไปเอาทำป้องกับกับปูหาเจ็ดแปดเนี่ยล่ะไปหลายคน
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่
อืม
โอ้ได้เจ็ดศูนย์สี่ไปออกจากนี่เราบ่มั่นใจก็เลยไปทำแกบออกจากทำป้องแล้วบ่มั่นใจเลยไปทำแกบ
อืม
ไปทำแกบก็ได้ตัวเก่า
ค่ะ
อยู่ในทำมันก็แปลกอยู่ในไข่ๆคนเขียนเหมือนเนี้ย
ค่ะ
ว่าจะลงไปเนี่ยว่าเห็นจากคนดอกไปทำทำแกบนะ
อืม
ว่าจากรู้ว่าทำแกบมันเป็นยังคือมีแกบนะ
ค่ะ มันเป็นจังไดก็พ่อเป็น
มัน มันเป็นธรรมลงจากพื้นดินลงไปฮะลงไปได้เป็นธรรม
ค่ะคันคน
ยาว
คนจอยๆคือพรพารวยไปจังซี่ลงได้บ่
โอ้ยได้มันกว้าง
บ่
มันกว้าง
ค่ะบ่หยังดอกยานมันบ่ลง
บ่มันกว้าง
บ่
โอ้ย
อืม
มันกว้างบ่เป็นหยัง
ค่ะ
เคยลงไประบาดขากลับขึ้นมาแล้วมาเห็นเลขคือจังซอกเขียนนี่
ค่ะ
แต่ก็บ่มีซอกจักคนดอก
ค่ะ
บ่มีผู้ถือไป
ค่ะ
เขียนไว้เจ็ดศูนย์สี่
ค่ะ
เลขมันก็ออกเจ็ดศูนย์สี่อีหลีอยู่ในธรรมมัน
หรือทำเก็บ
แต่แต่ช่วงนั้นนะ
อืม
ช่วงนั้นที่มันออกเจ็ดศูนย์สี่มันออกอีหลี
ค่ะ
คนก็ได้เงินหลายอยู่
ค่ะ แล้วทำนี่บ่พ่อโทษเด้อค่ะพ่อเด้อ
เออ
ทำนี่บ่ที่ว่าสิซ่อนส่วนทางทีมงานทางพรพารวยไปนี่
เออนั่นละทำนี่ละว่าสิพาไปอ่ะ
โอ้ค่ะ ค่ะ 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 โอเค
มันก็เคยแม่นอยู่
ค่ะ
ทำมุมนี้ก็แม่นแต่ก่อนก่อนนั่นแต่เดี๋ยวไปอัญเชิญเพิ่นนิมนต์เพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นแต่ว่าคือเพิ่นบ่ทันมาหรือไปธุระบ่หรือเทวดาสิมีธุระอยู่ว่าว่านี่ดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จังว่าอันหมอธรรมก็
มันก็บ่แน่เนาะพ่อเนาะ
ต้องพยายามคือกันเนี่ยหมอธรรมก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี รวยกันทุกคนนะ
ค่ะ
เทว่าอันผู้หาเจ็ดแปดเนี่ยกับผู้สี่ศูนย์นี่รวยละละข้าเจ้านั่นนะ
ค่ะเหลือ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 ทางอื่นเนาะ
เออ เออรวยละละข้าเจ้านั่นน่ะแต่ว่า
อืม
หมอธรรมนี่บ่มีหยังดอกเพราะว่าอยู่แบบสมถะแล้วแต่มันสิเกิดสิเป็นนะเพราะว่านั่งสมาธิเพื่ออนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วเพราะว่าเรียนมาปองนี่เรียนมาส่องนี่ทางนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าแบบว่าอานาปานสติเป็นหลักเลยล่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเรียนมากอะเอาเส้นทางนี่ล่ะเป็นเป็นเส้นทางเดินของของหมอธรรมนะ
ค่ะ
เพราะว่าอายุหลายแล้วต้องเดินทางเส้นอานาปานสติ
ค่ะ
ที่เรียนมามันส่วนที่ลงถึงบางอ้อเส้นทางนี้โอ้ยถึงเสียเวลาไปตั้งโดน
ค่ะ
เออบวชมากก็หลายปีส่วนสีมาหอดเส้นทางนี่ส่วนสีถึงบางอ้อ
อืม อืม
โอ้เสียเวลาโดนเติบ
ค่ะ
บางคนจนตายก็บ่เห็นบางอ้อได้
ค่ะ
เนี่ยอันนี้หมอธรรมกะว่าได้เลขตัวไหนวะติ
ค่ะ
อ่าแต่ก่อน เจ็ดแปดมือขึ้นหลังอ่ะนั่งเห็นอยู่ ไปนั่งรับตาอยู่ เออก็เห็นก็เห็นนี่ละเห็นนี่ละ
อืม
สามห้าแปดนี่ละ
อืม
เรียกล่างก็ได้สี่สองนี่ละ
อืม
สิเขาว่าเขาว่ารับประกันแต่ว่าเห็นอีหลีบ่ทำ
เห็นอืมค่ะพ่อ
เออแต่ว่าเห็นจังสั้นละ
ค่ะ
พวก เอฟ ซี ก็สิซื้อก็จะไปซื้อหลายลองลองมึงจักหน่อยสักก่อนเด้อ
ค่ะ ค่ะ
พ่อหอมปากหอมคอจะไปเอาลงหลาย
ค่ะ
ลง
อันระหว่างสามห้าแปดนี่เห็นแดงยิ่งขึ้นอยู่บ่พ่อหรือจังได
บ่เห็นแดงแต่ว่าเห็นมันเป็นเป็นเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเลยเนาะ
เออเห็นมันเป็นตัวเลข
ค่ะ
บ่แดงจึ้งครึ่งดอกแต่ว่าเห็นมันเป็นตัวเลข
ค่ะ
เออ
อืม
รับตาไปมันก็เห็นเป็นนิมิตนะ
ค่ะ อืม
นิมิต
อืม
มันก็บ่ถึงเป็นถึงนิมิตชัดเจนเพราะว่า
ค่ะ
มันหลับตาลงแค่บ่โดน
ค่ะ
บ่กี่นาทีบ่ถึง สามสี่ นาทีก็เห็นนะแต่ว่า
ค่ะ อืม
อ่าแล้วบางที่ก็โดนบางที่ก็บ่โดนแล้วแต่จังหวะมัน
ค่ะ
อืม
อืม
อันพยายามคือกันเด้นี่พยายามจะให้
ค่ะ
เอฟ ซี ได้เป็นชุดเต็มๆเลยนี่
ค่ะ
แต่แต่ว่าอันที่เคยไปนั่งกับปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะอยู่อยู่นี่มันมีหางวดผลได้ได้มองกัน
อืม อืม
คำพักน้ำนี่
อืม
ของหลายนั่นนี่
โทรศัพท์มาแล้วนะ
ย่าแม่เสือแดงอยู่หั่น เขาเอิ้นย่าแม่เสือแดงอยู่หั่น
อืม
ให้หางวดผลได้อยู่หั่น
ค่ะ
แต่ว่าว่าท่านไปหาเพิ่นจักเทื่อเพราะอยู่ไกลหน้าเพิ่น
อืม
เออมองมองไปก็สำบายเพราะว่าทางรถมันดี
อืม
ทางรถมันดีทางซุมื้อทางรถมันดีวัด
อืม
มองนั่งก็สบายอยู่หั่นเออมองนั่งก็สบายแต่ว่าเอ่อสิพยายามขึ้นเรื่อยๆสิพยายามพัฒนาปรับปรุงอ่าเรื่องนิมิตต่างๆนี่
ค่ะ
เออให้มันชัดเจนให้ให้ เอฟ ซี ได้เงินวันเถาะจุดมุ่งหมายบ่ทำก็ได้
ค่ะพ่อ ค่ะอันโทษนะคะคุณพ่อทำแจบหรือว่าทำทำหยังก็
เออ ทำแก็บ
ทำแจบนี่มีผู้ใดก็เฝ้าอยู่หันพ่อที่ว่าเทวาอารักษ์อีหยังที่เฮาเหลียวบ่เห็นนี่
ทำแก็บนี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าไผสิเฝ้าอยู่หั่นเพราะว่า
อืม
นั่งบ่เห็นตัวเพิ่น
ค่ะ
เออบางที่ก็ไปนั่งที่ว่าอยู่ถ้ำหมูบนี่เห็น
อืมทำหมูกนี่ไผพ่อทำหมูก
เออ ทำยุคทำหมูบนี่มันเป็นเทพยักษ์
อืม
เบิ่งกะเคียงแต่งกายเพิ่นแล้วเพิ่นแต่งกายคล้ายๆกับอันใส่สุดเป็นเพชรนิลจินดาเป็นเครื่องประดับหลายหน้าพวกยักษ์
อืม
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่
อืม
เป็นผู้ใหญ่โตใหญ่สูง
อืม
หัวจูขี้ฟ้าพุ่นน่ะ
ค่ะ
อันนี้เทพยักษ์ว่าแบบมีเคียงเพชรนิลจินดาใส่เต็มตัว
อืม
มีเคียงสังวาลนี่หยังแต่ว่าแต่ว่าบ่มีอาวุธดอก
ค่ะ อืม
บ่มีอาวุธเลยเอิ้นเพิ่นเทพยักษ์
อืม
แต่ว่าอยู่ถ้ำแกบนี่ไปมาแล้ว
อืม
ถ้ำแจบนี่ไปนั่งก็บ่เห็นตัวเพิ่น
อืม
แต่ได้ยินเสียงจมพึมพำอยู่
บ่
แต่ว่าจักสิอยู่หม้องแก่ใดแต่ว่าได้ยินเสียงอยู่
ค่ะ อืม
สิเป็นเจ้าที่เจ้าภูมิอยู่หั่นบ่ว่านี่ดอกแต่ว่าคนคนไปเซ่นไหว้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้ถ้ำแจบนี่
ค่ะ โอ้
ตั้งแต่พวงมาลัยซื่อๆนี่เพียงคอ
อืม
ที่เขากองไว้
ค่ะ
ป๊าดคนมันเซ่นไหว้จังได๋จังมาหลายกระโดดกระเดียมีเทิงหมากแอปเปิ้ลหมากท่านหมากละมุดลำไยหมากพร้าวหมากหยัง
อืม
บาดนี่มีเทิงเงินใส่จานใส่หยังป๊าดกวางซุ่มเก่าก็พอแห้งแล้วเนาะเพียงเอวนี่กวางซุ่มใหม่เพียงคอนี่แหม
อืม อืม
ป๊าดโธ
แสดงว่าเขาเจ้าต้องไปขอแล้วประสบความสำเร็จแม่นบ่พ่อ
่ว่ะ ว่าสิแม่นซั่นคันคนบ่ไปหลายปานนั้น
อืม ค่ะ
ไปเบิ่งหม่องปราสาทขึ้นไปตอนนั้นเนาะปาดที่โธ่จนว่าหวาดบ่หวาดบ่ไหวสิเอามาสุมถิ่มนะ
อืม ค่ะ
ครับผม
บาดนี้เขาเจ้าก็บ่ให้หัวซ่าเซ็นไว้แล้วเขาเจ้าก็หนีแหมล่ะ
อืม
เขาเจ้าก็หนี
อืม
เออว่ะ
คือว่าบ่ลาบ่หยังคือว่าไหว้แล้วคือหนีเลย
เซ่นไหว้แล้วเขาเจ้าก็ไป
อืม
ไปตักหานั่นไปเห็นทั้งพวกแม่ชีทั้งพวกคนธรรมดาไป โอ้เขาเจ้าสินับถือคักเติบอยู่ไปพวงมาลัยพวงมาลัยหลายถึงขนาดนั้น
อืม
โอ้โทษโทษโทษว่ะเขาก็เลยไป
อืม
สิพาหมู่เจ้านี่ละไป
อืม
หมู่เจ้าพร้อมมื้อใดมาเอาข่อยไปโลด
อืม
เอาของสี่มันจะไง
ค่ะ อืมอืม
หมู่เจ้าพร้อมมื้อใดมาเอาข่อยไปเลย
ต้องมีเบอร์โทรด้วยเนาะพ่อ
โอ้ มี แต่ว่า
หมู่เจ้ามาหาข่อยนี่โลด
โอ้ค่ะถ้ามาจานหาจานต้นนี่คือพ่อพ่อเลยเนาะ
พร้อมมื้อใด มานี่โลดข่อยก็สิไปนำหมู่เจ้าเพิ่นอาจจะบ่ไปก็ได้เพิ่นอาจจะให้ข่อยไป
โอ้ ค่ะ โอ้ให้พ่อพาไปเนาะ
เออเออนั่นล่ะ
อืม
ค่ะต้องพ่อเวลาเข้าไปขอนี่ต้องเตรียมใส่รองเท้าผ้าใบอย่างดีบ่เตรียมแล่นบ่หรือจังไหน
บ่บ่ได้แล่นบ่ได้แล่น
บ่ได้แล่นเนาะค่ะ
แล้วครับหมอทำบ่ได้แล่นก็แล้วกันว่าเถอะ
ค่ะ เพราะว่าสิได้
บ่ได้แล่นก็แล้วกัน
สิได้ฟิตร่างกายมา
บ่บ่ได้แล่น
ว่าว่านี่สิไปเรียนเป็นคุยบ่แม่น
บ่เสียวเสียวสิเว้าเว้าเว้าไม่คือแดงหินเนาะ
ค่ะ
เว้าไม่คือแดงหิน
ค่ะ
สิว่าหมอทำบ่เคยเจอประสบการณ์แบบสนิทว่าได้แล่นนั่น
ค่ะ
ก็สิบ่แม่นก็สิว่าตัวพวก
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
สมัยนั้นเป็นพระ
อืม
ไปเป็นพระ
อืม
อันอยู่วังน้ำเย็น
ค่ะ
อาจารย์คุณน่ะเราได้หลายพรรษาแล้วสิบสามพรรษาแล้วสิสิบรรจุพระครูแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพรรษาแก่แต่อันนี้อาตมาก็ร้องร้องเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าวิชาก็แก่คือกัน
ค่ะ อืม
บาดนี้ไปไปฮอดวังน้ำเย็นนั่นเอาลูกน้องไปนำมันมีพระอยู่สิบเอ็ดองค์ที่ไปนำกัน
ค่ะ อืม
มีแต่พระสุมนั้นพระไม่ดอกไปนำ
ค่ะ
ทุละพันสองพรรษาสามพรรษาพระพระสวดไปนำ
อืม
ไปฮอดระบาดเลยแบ่งลูกน้องกันอาจารย์แอดสิเอาเท่าไหร่เขาว่าเขาเขาถามนี่หมอตั้ม
อืม อืม ค่ะ
ตะกี้เป็นอาจารย์
อืม
เอาเท่าไหร่ก็ได้เอาสองคนหรือสามคนก็ได้เอามาสามองค์มาแบ่งเครื่องกันแบบผู้นึงไปนั่งขุมนั่นผู้นึงมานั่งขุมนี่
อืม
อาจารย์ขุนผู้ใหญ่เลยว่าโอ้ยมันบ่ทันถึงเวลาต้องรอให้มันถึงสี่ทุ่มซะก่อนผีมันจังสิออกว่าซั่น
ค่ะ
อันนี้บ่เกี่ยวกันก็ว่าออกจังไดมันสิออกถ้าเฮาถ้าเฮาปลุกอะ
อืม
บาดนี้ก็เลย ก็เลยแบ่งกันแล้วเลยมานั่งอยู่ศาลาว่าท่านไปไม่ได้สี่ทุ่มก่อนมันบ่ท่านถึงสี่ทุ่มที่ระบาดมันออกมาก่อน
ค่ะ อืม
ป่วยแต่ว่ามันละออกมาก่อนเนาะ
อืม
ลูกน้องเขาเจ้าเหลียวสอดปองมองมองศาลาพักศพมันเป็นปองซ้ำนี่นะ
อืม
มันสอดนะเห็นแต่ลูกน้องแตกคือรถไปหมูบใส่กันนะ
อืม
หมูบใส่กันคือกุดกี้
อ่า
หมูบหมูบหัวจุ่มกูกันนะ
อ่า
ไม่ดังก็จึงว่ากันย่านนั่นนั่นนั่นอยู่ทางนั้นท่าน
อืม
โอ้ยเลยยางออกไปเบิ้ง
ค่ะ
ยางออกไปเบิ้งก็บ่เห็นมัน แต่ว่าคนยางไวไวไวไปทางพุ่นข่อยเลยนำเอ้ยไผน่ะจอดเดี๋ยวนี้มันมันก็บ่จอดก็นำไป
อืม
มันก็หายไป
อืม
บาดนี้ ท่านโดนก็ลูกน้องก็บ่เงยได้บ่กล้าเงยจักคน
อืม
อยู่นั่นนั่นอยู่ข้างข้างฟ้านั่นว่าซั่นก็ออกไปเบิ่ง
อืม
บาดนี้แสงอันทอนซ้ำบาทนี่ล่ะซ้ำหน่วยบักพร้าวล่ะว่าว่าซ้ำนี่ล่ะ
อืม อืม
เป็นแสงสีเขียวๆหุงคือจังพระอาทิตย์นี่หุงมาขึ้นเมาบักแกล้งลูกน้องมันก็แล่นเนาะ
อืม
ครับผม
แล่นเบิดทุกคนแหม
อืม
ยังแต่จานขุนกับกับข่อยบ่แล่น
ค่ะ
บาดนี้ข่อยเลยว่าเอาสวดสวดคาถาพระไตรปิฎกก็บ่อยู่
อืม
สวดคาถาอีหยังที่เรียนมานำอาจารย์ก็บ่อยู่แหม
อืม
เฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่หมู่เขาแล่นเบิดกูก็แล่นคือกัน
<laughs>
สวดจังได๋ก็บ่อยู่เนาะสวดคาถาหยังที่เรียนมาก็บ่อยู่
วันนี้ นี่นี่ละวันนี้พ่อนี่ละอันพ่อพระรวยถามน่ะขั้นไปผ้าไปมือจากวันที่สิบหกเนี่ยเนาะคันสมมติว่าเขาไปเอาก้อนเหล็กออกนี่เนาะอย่าเอารุ่นบักนี้เด้อคันรุ่นบักนี้
บ่บ่บ่ บ่บ่ป้าไปยามกลางคืนดอกเออ
บ่โอ้ ถ้าไปเอาย้ำกลางเว้น
กลางเว้นเด้อ
โอ้
บาดนี้
อืม
กาแล่นไปกับป่ามันเขาเจ้ามุนหมดเนาะ
อืม อืมอืม
เขาเจ้าพาป่ามัน
อืม
แต่บ้านยามมื้อเช้าแต่บ้านเขาเจ้าถามว่า เป็นหยังอันหมาคือเห่าแต่อาจารย์ว่าซั่นบ่เห่าจังได๋แล่นเนาะ
อืม อืมอ่ะ
แล่นป่ามันเขาเจ้าบองอูดๆเนาะ
อืม
บาดไปนอนก็บ่กล้านอนเด้บาดนี่ยามมันนำมา
ค่ะ
พากันนั่งจุ่มกันอยู่เทิงกุฏ <laughs> เพราะว่ามันสิอยากหัวเนาะ
ค่ะ อ้าว ค่ะค่ะเดี๋ยวค่อยตามต่อเนาะพ่อเนาะถ้าเฮาขึ้นทำแล้วค่อยตามต่อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะทางช่องเนาะค่ะทางทีมงานก็ขอขอบบุญขอบคุณนี่พ่อเด้อค่ะอีพ่อหมอทำที่แบ่งปันแนวทางฝากตอน
เออเออ อืม
บนเม็ดบนเน้นๆล่างเน้นๆเท่านั้นนะคะเลขอีพ่อเพิ่นบ่ได้หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
พี่น้องก็คือสิได้ได้ยินได้ฟังกันนะครับอืมพอหลังส่งเพิ่นกะเด่นให้มากครับอืมสองตัวสามตัวมีประกาศอยู่ด้วยนะครับเป็นเพียงแนวทางครับพงผู้เลยได้มานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ซ้ำกันกกราบขอบคุญกับพูดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอให้ลำลำเรื่อยๆตัวหน้าตัวตาเด้อพี่น้องเด้ออืมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกับสวัสดีครับ